บ่วงน้องเจแปนไอ้ไอ้นายมึงเจอพี่บ่วงเหรอ
เจอพี่บวกพี่
ใช
เอ้
พี่จะพากย์เหรอ
ยเดี๋ยวพี่ไปพลาดไม่ได้ด้วย แล้วยิงมาที่พี่จะบล็อกบล็อกให้อยู่บล็อกหนึ่งไม่ไหวแล้วกูบอก ใช่เหรอนายกับพี่บ่วงเจอกันอ้าวเราพากเลยนะทางนี้เราพากเลยว่ะแต่เราเราเราพากคู่นี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเราเป็นนักพากดูไอ้ไอ้นายมึงเจอพี่บ่วงเหรอ
เจอพี่บวกพี่
ใช
เอ้
พี่จะพากย์เหรอ
ยเดี๋ยวพี่ไปพากเดี๋ยวพี่พากเดี๋ยวพี่แบบว่าดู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 เกม
จงรับชมไว้แล้วดูคอมโบเลล่าของฉันไว้นะทากู
เชีย combo นี่เราสองพี่น้องนี่ว่ะมันยังดูไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันต้องรอแบบว่าสองนาทีเหรอ ทำไมกูดูใครไม่ได้เลยวะ
A few moments later.
โอเค เราเรา bet เลยเรา bet เลยเรา bet เลยขึ้นมาเลย
อยู่ในตี้ดูไม่ได้พี่
ทีมแทนทีมทีมพี่บ่วงหรือว่าทีมเฮ้ยมาแล้วเหรอเบสมาแล้วเหรอ ทีมน้องบ่วงน้องเจแปน ใครเป็นคนชนะ ให้ดูดาวก่อนให้ดูดาวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดาพี่ช่วยเดาถ้าให้พี่เลือกเหรอถ้าให้พี่เลือก กูเลือกขวาเอาจริง คือต่อให้พี่บ่วงเล่นเคลก็เหอะจริงๆเชี่ยหรือขวาหรือซ้ายดีวะขวาขวามอร์ดิไคเซอร์ดึง ดึงใครไปก็คือก็คือสิ้นแฮเอาจริง แต่ดึงวอลลีแบร์ไอ้ไอ้ต้า ไอ้ต้าไอ้ต้าอยู่กับพี่บวงเชี่ยถ้างั้นเอาขวาเลยไอ้ต้าไอ้ต้ามันโยนเกมแน่เลยไอ้ต้ามันโยนที่ระวังนะไอ้ต้ามันอาจจะโยนเกมได้นะปิดนี่ก่อนปิดก่อนเดี๋ยวจะได้ดู
เคเล่วินเรทที่หนึ่งนะ
map กันเต็มเต็ม พี่ว่าทีมน้องเจแปนว่ะ เพราะว่าเจแปนมี carry ที่เก่งที่สุดอยู่ นั่นก็คือแพตตี้ มาพร้อมกับ support ผู้มากด้วยความสามารถ น้องเจแปน แต่ก็ต้องปะทะกับหนึ่งในนักรบที่เก่งที่สุดในแก๊งคอเย็นนั่นก็คือ แบดบวงที่มาพร้อมไอ้ต้า
ไก่หมดตูด
ที่เล่นวอลลีแบร์เป็นตำรวจ ไอ้ต้าแน่นอนอันนี้คือไอ้ต้าแบบไอ้ต้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูว่ามอร์ดิไคเซอร์ จะสามารถที่จะจัดการเวียโก้กับเคลได้หรือเปล่า หรือว่าจะดูดจินเข้าไปก็ได้นะ โอ้โหแล้วมอร์ดิไคเซอร์เอาไอ้นี่มาด้วยเอาอีกไนท์มาด้วยกะว่าจะตบให้ยู่ เอามาดูกันครับว่าแพตตี้เล่นแคทแคทลินนะครับผม ส่วน วานน้องเจแปนหรือวานวาลนัสสวทอเล่นในส่วนของนอติลูส ชี้ไอ้นายเล่นบูเชอร์เก่งมันฮุกฮุกแม่นแน่นอน พี่มั่นใจฝั่งน้องเจแปนมากเลยจริงๆ เต็มที่เลยเต็มเหนียวตอนนี้มีคน bet น้องเจแปนทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนแต้มน้องบ่วงอยู่ที่แปดแสนเก้าแสนหนึ่งล้านพอดี ดาวแค่สามสี่ตัวนี้เขาปิด bet แล้วนะอันนี้คือให้เห็นหมดมาครับผม ทำไมไม่มีเสียงวะกด โอ กดโอไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วอันนี้ปิดยังไงหน้าต่างเนี้ยไอ้หน้าต่างไอ้ที่แบบบวกความเร็วลดความเร็วอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กดอะไรออกวะเฮียกูทำไม่เป็นอะ
A few moments later.
X ดูเงินได้อ๋อกด X โอเคโอเคเชี่ยรู้แล้วว่ารู้แล้วว่าเราปล่อยให้มันรันอย่างงี้เลยป่ะเกมน่าจะรันเองนะตรงกลางนะเมื่อกี้ ตรงคือ creep ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเกรน เกรนได้ creep เยอะมากเพราะเกรนเป็นป่าใช่แล้วก็ไอตัวไอบ้าห้าวีครับสิบแปดตัว ยังสูสีกันอยู่นะ ข้างบน ข้างบนเดี๋ยวนะมันมันเปลี่ยนเลนเยอะเยอะไปหน่อยวะเฮียไม่ไม่เอาดูบนหน่อยดูบนก่อน เรามาดูไอต้าครับผมไอต้า versus ครับผม แบดบอย ตาโดนดูเข้ามาทุบนิดนึงครับ มีการกดใช้ skill เพื่อเพิ่มโล่แต่ว่าแบดบอยดูจะไม่ไหวนะไอต้าเขาเดือดอยู่เหมือนกันไอต้าก็ไม่เอาไม่ได้เล่นๆครับ พอตานี่ถ้าเกิดยิ่งเลือดน้อยยิ่ง skill แรงเอ้า แล้วข้างล่าง แฮตตี้โดนไปก่อนครับแล้ววันนั้นสมทจะพยายามพูดคุไม่โดนวันเอาไงดีครับไนท์น้องไนท์ดึงได้อยู่นะใช้ skill ออกมา เปียงปร่างออกไปถือว่าแลกไปหนึ่งหนึ่งแต่ว่าไนท์จะเสียหรือเปล่าโดนยิงไม่น่าเป็นไรครับ อุ้ยแต่แฟดเข้ามาเลยเอาไงดีครับวรนัทซามาโรเรียบร้อยครับผมโดนฮัสกี้ครับ จินครับเก็บ kill ไว้ได้สองตัวนะครับผมไม่ใช่จินป่าวะชื่อจินนะงานเข้ารับตรงกลางครับแบดบ่วง อย่างนี้ชอบเลยครับเพื่อนเลนล่างดีอยู่เอ้าแล้วกลายเป็นว่าแบดบอยฆ่าไอต้าไอต้าฆ่ากลับเหมือนกันข้างบน เรียกก็แลกกันไปอะ แล้วจะเข้าแล้วแบดบ่วงบอกว่ามาดิเกวนมาอยู่ข้างๆครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะเกวนป่า บ่วงยัง ใจชื้นอยู่นะค่อยๆฟาร์มใจเย็นๆครับ มีเลือดอีกหนึ่งขวดนะชิวๆไม่รีบ เนี่ยครับค่อยๆฟาร์มเดี๋ยวเก่งเองครับสิบแปดเอ้สิบหกเก่งแน่นอน เวอร์โก้จะเข้าด้านหลังก็มาแล้วเวอร์โก้เอาแล้วยังไงดีต้องถอยไปด้านล่างครับ ยังไงดีครับไอ้บ้าห้าวิไปครับ เฮลิคอปเตอร์ออกไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วข้างล่างปะทะกันว่ะเป็นเข้ามาแต่ว่านี่จะดูดโดนผลักกันไปก่อนนะ ทำอะไรไม่ได้ แล้วยิงไม่โดน แต่ว่าดูดเพื่อนมาเมื่อกี้ช็อตนี้ ติดตามเพื่อนมาแล้ววันนั้นสมทอยู่ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนลุมอยู่แต่เกนก็มาช่วยจับจับไปขาดเลยชับชับชับฟันอยู่ตายไหมโดนอีกนายเผาจนตายครับมาแล้วไอ้บ้าห้าวีมาด้านหลังเหมือนกันครับไล่ตีไล่ตีอยู่ไล่ตีอยู่เทรสน่าจะตายอ่านว่าเทรสออกไม่รู้ครับ ตายไปครับผม เอาว่ะช็อตนี้กลายเป็นว่าทำเกมได้ดีครับฝั่งของน้องเจแปนถือว่าทำได้ดีมากครับ ข้างบนแบดบอยก็กดไอ้ต้ายับเหมือนกันนะไอ้ต้านี่ขึ้นเลือดครึ่งหลอดตลอดเวลาโดนกระทุ้งไม่หยุดนะ อ๋อ เอาละครับผมช็อตนี้นะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมน้องเจแปนและทีมน้องบ่วงนะครับผมเรามาดูในมุมมองของในส่วนของอย่างนี้นะเราจะได้เห็นทั้ง map นะครับผมดีมากๆครับช็อตนี้นะครับเป็นยังไงครับแบดบ่วงครับช็อตรู้จาก <laughs> ดูจากก็สวยเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูจากนาซา โอ้ยเราลงมาหน่อยฮะลงมาหน่อยลงมาหน่อยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น โอ้ถือว่าประมาณนี้กำลังดีนะกำลังดีกำลังดีประมาณนี้ แบดบอยข้างบนทำไงดีครับ ไอต้าดูจะเฮ้ไปไหนนะแบดบอย ยังไม่รู้นะแบดบอยแอบอยู่กันแล้วพุ่งเข้ามาแล้วไอต้าไม่สนใจครับเอาโดนดูดมาอย่างนี้ทุบไปแล้วไม่มีเกาะนะเพราะเมื่อกี้ใช้ฟ้าผ่าใส่คีไปครับแบดบอยพยายามที่จะเดินหาอยู่นะ เงียนตีเปล่าแบดบอยแบดบอยตีมาแล้วจะดูดไหมติดนี่มาแล้วผมตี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 ไอต้าไอต้าต้องกด
ถ่ายทอดสดจากดาวเทียม
ulti สวนมาแต่ไอต้าโดนดูดมายังไงดีเกาะมาเพิ่มเหมือนกันครับไอต้าพยายามเดินหนีหนีไม่ทันหรือเปล่าหนีไม่ทันครับนี่ โดนพลังไฟแผดเผาด้วย skill สอง ที่ได้กักเก็บความเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเอาข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน มีแบบเขาเรียกว่ามี trade กันนิดนะแต่ดูจะเป็นฝั่งของแพตตี้แล้วก็ น้องไนท์นะน้องเจแปนนะ trade ได้ดีกว่าแล้ว hook มาช็อตนี้ hook โดนด้วยครับยังไงดีครับคูม่าน่าจะไม่รอดหรือเปล่ายิงไม่โดนครับแพตตี้ช็อตนี้แต่ว่ายังไม่เป็นไรเติมได้ครับเติมได้อยู่ยิงพยายามยิงให้ฮัสกี้ถอยไปครับ ยิงอยู่นะยิงสวนไปนี่เอาจะตายหรือเปล่าเอาแล้วโดน hook อีกรอบผูโดน creep ครับ นิดเดียว ปัตติโถ ตรงกลางไอ้บ้าห้าวีก็ ถือว่าดัน creep เรื่อยๆนะพี่บ่วงชิวเลย creep เข้าป้อมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโดนยิงเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรนะไอ้บ้าห้าวีใช้ skill ใช้อะไรไม่รู้อะที่แม่งเอามาเป็นเลือดอะ แล้วไอ้ต้าตำรวจพยายามจะจับครับที่เกวนแต่ว่าเกวนพยายามจะไปเอานี่ก่อนริฟก่อนครับแล้วสับให้ขาดเลยชับๆไอ้ต้าโดนแล้วครับมอร์ดิไคเซอร์ด้านหลังก็มาเหมือนกันนะไอ้ต้าต้องแฟดหนีไอ้ต้าต้องถอยแล้วโดนตัดให้ขาดเลยชับชับชับเรียบร้อยไอ้ต้า งานเข้าแล้วครับตอนนี้ช็อตนี้เคลพี่บ่วง จะแบกไหวหรือเปล่า late game ครับตอนนี้มาดูการเงินนิดนึง ดูการเงินนิดนึงครับ เงินอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นที่มอร์ดิไคเซอร์แบดบอยนะ และพี่บ่วงตรงกลางโดนอยู่นะไอ้บ้าห้าวิพยายามที่จะเข้าไปซัดแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะระวังนิดนึงนะไอ้บ้าห้าวิโอ้โหเนี่ยกดมาครับได้เลือดมาสามร้อยพี่บ่วงก็ถือว่าเงิน ไม่ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของทีมนะ ฝั่งของน้องเจแปนดูจะได้เปรียบมากกว่าตอนนี้ ทำได้ดีครับน้องเจแปนนะช็อตนี้จะโอ้โหโดน hook แทนนะเรา hook มา hook มา hook กลับเนี่ย แล้วแต่ว่าแพตตี้โดนขังอยู่จะไหวไหมแพตออกมาแล้วแลกกันไปครับ carry ครับแล้วถึงเวลาของ support สู้นะครับมาผมมาไหนสู้ได้นะครับน้องเจแปนบอกไม่กลัวน้องเจแปนพยายามตีอยู่ แล้ว hook กันมาแล้วจะ hook กลับเป้าไม่ได้ครับมี creep บังนะน้องเจแปนบอกยังไม่ได้ครับ แบดบอยบนโดนเวอร์โก้นะจะดูดใครเข้าไปไหมแนนติ จะได้แบบสู้หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหไม่สนใจนะมาดิครับเวอร์โก้มาดิครับเวอร์โก้เวอร์โก้เหรอแล้วไอต้าครับคนที่ต้องกด ulti โดดหนีโอ้โหสวยแล้วครับไอต้าก็ไม่มี ulti ลิฟก็โดนปล่อย แบดบ่วงตอนนี้ มีปัญหาแล้วเมื่อกี้โดน solo queue เปล่าไม่มั่นใจครับเนี่ยหนึ่งตัว แล้วลิฟจะได้พุ่งชนอีกทีหรือเปล่าไอ้ต้าต้อง defend นะไอ้ต้าอย่าเพิ่งไปไอ้ต้าต้อง defend ช่วยนะครับแล้วลิฟไม่สนครับตี นี่ลิฟไม่ตีก็โง่เลยแล้วลิฟก็จะพุ่งชนไม่นะแล้วไอ้ต้าโดนเดียแล้วเลยไอ้ต้าเรียบร้อยครับ ไปหวันครับเลนบนแต่พ่ายแต่เลนล่างครับนี่นะน้องเจแปนออกบิงแฟนออกมาได้ครับแล้วแพตตี้ช่วยบังหน่อยแพตตี้บังให้หน่อยแพตตี้ จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ความผิดแพตตี้เลยเว้ยอันนี้คือพูดเลยนะเว้ยคนที่คนที่อยากให้บังอ่ะต้องยืนเฉยๆจริงๆ คนที่อยากให้บังต้องยืนเฉยๆไม่ใช่คนที่คือคือพี่เห็นใน trailer อ่ะมันจะยืนเฉยๆเลยเว้ยและคนที่มาบล็อกมันจะมาบล็อกให้เว้ย มันจะทำให้ง่ายกว่า แอบเอามังกรแล้วตอนนี้พี่บ่วงก็มาเหมือนกันนะแบดบ่วงครับ แต่ว่ามันไม่ทันครับแบดบ่วงแล้วเจอไอ้บ้าห้าวิส่วนนี้ไอ้บ้าวิกูมีตีเปล่าโอ้โหมันต้องแชนตีด้วยครับไอ้บ้าห้าวิ อ๋อเมื่อกี้กดตีแล้วเหรอโอ้กดตีเมื่อกี้ไปนะ เรียบร้อยครับแบดบ่วง งานเข้าวันนี้สกอร์นี่หกต่อสิบสี่ ดูจาก win rate แล้วน่าจะ สักแปดสิบยี่สิบแล้ว งานเข้าอยู่ไอ้ต้าเล่นสายเวทครับไอ้ต้า จะเอาเวทมาตีนะใช่เอาเวทมาตีเดี๋ยวเอาเวทมา burst หรือเปล่าพี่ไม่เคยเล่นสายเวทว่ะ แต่น่าเอา rune มาด้วยมั้ยน่าจะเอา rune มาแบบว่าเราแบบว่าจะ กูไม่รู้กัน แบดบอยเดินอ้อมครับไอ้ต้าน่าจะเห็นนะ เนี่ยไอ้ต้าเห็นครับ เดินถอยมาได้ไม่เป็นไรอะ โอ้โหงานจะเข้าแล้วตอนนี้เงินห้าพันห้า ห้าพันหกครับ ไอ้บ้าห้าวิกับมอร์ดิไคเซอร์ครับ รวยมากๆครับแพตตี้ก็สี่พันหกนะโอ้ตรงกลางไอ้บ้าห้าวิก็ไม่สนใจเลยครับตีเอาเพจแบบแล้วก็เนี่ยเฮลิคอปเตอร์กลับครับ ไอ้บ้าวิสบายจัดเลยอะตอนนี้ เงินห้าพันเจ็ดครับ จะสองจะจะพูดสองเท่าก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเออมันเยอะไปมันเจ็ดพันลูกมาไม่โดนนะช็อตนี้ไนท์ เวอร์โก้ไปเอาที่เอาที่แพตตี้แพตตี้น่าจะตายไม่มีอะไรที่จะช่วยได้แล้วแปลงร่างเป็นแพตตี้ครับช็อตนี้เวอร์โก้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องถอยครับ น้องเจแปนช็อตนี้และตรงกลางครับแบดบ่วงครับโดนทุกอย่างจะกด ulti ไอ้บ้าวิเอาไอ้บ้าวิตายครับช็อตนี้ให้พี่บ่วงฆ่าได้โอ้โหไม่ได้นะ มันถือเกินนะแบดบอยมันมันเกิดเกินไปครับเมื่อกี้ไอ้บ้าห้าวิไม่มี ulti ครับ เฮ้ยพี่เรียกไอ้บ้าห้าวิจนติดแล้วอะ <laughs> มี ulti เหรอเมื่อกี้ มันกดดูยังไงวะทำไมมัน คือกดดูตัวที่ตายไม่ได้ด้วยนะประเด็น ตาตอนนี้ตาต้องต้องรีบแบกแล้วเพื่อนเพื่อนต้องการให้แบกมากๆครับ นะแต่จินห้าหนึ่งนะก็ต้องบอกเลยว่าจินแบกนะเป็นหนึ่งในตัว top tier ของ carry ที่ อยู่ในเว็บนะกูก็ไม่รู้ว่าจริงเปล่า วนชิวๆนะข้างล่างมาแล้วเนี่ย มันดูเวลามังกรไงวะ ว่าอีกกี่นาทีมังกรเกิดเอ้ยเราข้างล่างโดนแล้วแพตตี้โดนอีกแล้วโดนย้ำซ้ำๆแพตตี้พยายามจะช่วยช่วยไม่ทันครับโอ้ดันตีมาเหมือนกันครับ น้องเจแปนแต่ฮุกไม่โดนเฉยๆเลยอย่างนั้นนะแต่หรือว่าเขาต้องการจะออกครับน้องเจแปนไม่มั่นใจครับมาแล้วมาช่วยครับเกวนและไอ้บ้าฮาวิดักหน้าปากซอยผลโยธินเรียบร้อยครับไม่รอดเก็บสองคิวไปได้ครับเกวน โอ้กลายเป็นว่าตัวเกิดมันเยอะไปหมดว่ะคือแพทอาจจะไม่เกิดแต่ว่า คนอื่นแบบนี้คือเกิดจัดเลยครับ ตรงกลางแบดบอยครับ พี่อาจจะแบดบวงแต่ว่าใช้ skill ไม่โดนอย่างนี้แบดบวงเดินแบบใครเอ้าไม่โดนเลยสักอันทั้งที่พี่บวงเดินโคตรช้าเอ้าอย่างนี้โดนเนี่ยไอต้ามาแล้วครับมาดิครับพี่พี่เอาหน่อยพี่บวงผมโอ้แต่ผลักกลับไปได้ไอต้าพยายามที่จะเวอร์โก้ดักหน้าเหมือนกันนะเจ้าจริงเหรอครับเอานะเพื่อนไม่มาช่วยอย่างนี้ก็สบายครับน่าจะไม่รอแบดบอยแล้วดึงมาเป็นเวอร์โก้เนี่ย โอ้ทุบไม่โดนอ่ะแค่ใช้ skill กันไม่โดนเท่าไหร่อ่ะ เอาแล้วอย่างนี้ยังไงดีครับ จะดูดน้องเจแปนแต่ว่าน้องเจแปนเขาไม่เล่นด้วยดีครับเขาเอาจริงครับแล้วมีเกวนที่แบบตัดให้ขาดเลยชับชับอยู่ครับไอ้ต้าจะสู้จริงเหรอไอ้ต้าต้าเดี๋ยวก่อนต้าต้าบอกไม่สนต้าไม่สน เรียบร้อยครับเกวนเก็บ kill มาอีกเพิ่มอีกสามตัวเป็นเจ็ดศูนย์ โอ้โหต้องบอกแบดบวกเมื่อกี้เดินแบบว่าเอลพริ้วนะทั้งที่เมื่อกี้เดินช้าโคตรเลยนะพี่บวงแต่ข้างล่างนี่ครับความไม่สนครับไอ้บ้าห้าวีครับ นะครับชื่อก็ถือว่าโปโปเมืองไทยครับ โปเมืองไทยอะ โดนดูดเข้าไปในป้อมแต่ไม่สนนะเดี๋ยวมีเฮลิคอปเตอร์บินออกได้ครับ ได้ป้อมมาอย่างนี้คุ้มๆไปครับ บินมาแล้วนะ บินออกมา จะโดนไหมโดนจนได้เลยนะจะเรียบร้อยแล้วฮุกมาเรียบร้อยดูดเข้าไปครับไอ้บาฮาวิช็อตนี้งานเข้าแล้วครับกด ulti ไหมกด ulti แล้วตีสู้แต่ว่าเนี่ยมี skill ที่ก๊อปมาจากมอร์เดไคเซอร์เหมือนกันโอ้โหไม่รอดนะครับ โอ้ช็อตนี้ แต่ว่าได้ลิฟมาไม่รู้ดีเปล่า เฮ้ยเอกเกวนเอาจริงเหรอเจ้าเกวนจริงเหรอครับเกวนตัดให้ขาดแล้วชับชับเวอร์โก้จะตายเวอร์โก้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้จอจอหลุดจอหลุดเวอร์โก้โอ้โหเฮียจะเปิด vision ได้นะ เป็นพยายามแทงแล้วว่ะแต่โดน shutdown อย่างนี้ไม่คุ้มเลยเงินโคตรรวยเมื่อกี้ เอาละเริ่มงานเข้าครับมอร์เดไคเซอร์มี ที พี ไหม เยี่ยมอร์เดไคเซอร์ไม่มีไม่แนว ที พี มานี่หว่า แยกดันแล้วชิปเป่งแล้ววะเสียมังกรป่ะวันเนี้ย อินจะเกิดหรือไม่ตรงกลาง ดันสองเลนแบบนี้ไอ้ต้าเดฟไม่ไหวไอ้ต้าบอก ต้าบอกใครจะเดฟไหว โอ้ต้องปล่อยมังกรเฉยเลยเพราะว่าทำเลนมาดีเกิน น้องเจแปนฟอร์สให้แพตตี้มาเอา มังกรครับมังกรสามตัวเน้นๆจะตอนนี้กลายเป็นว่าบริไคเซอร์เงินนำที่หนึ่งอะ เก้าพันสามร้อย อุ้ยแต่ว่าจิน เงิน แปดพันห้าร้อย น่ะ เอาว่ะ เอาเว้ยเอาเป็นน่าจะเป็นเงินอันดับสามของเกม ถือว่าแบกได้นะนี้แบกได้เลยนะพูดจริงๆนะเนี่ย ถ้ายังเข้าแบบไม่ดีแล้ว มั่วๆแบบนี้โดนนะ แต่ไอ้ต้าก็ยังเงินเยอะกว่าพี่บวงนะตอนนี้ พี่บวงไม่มีที่ฟาร์มด้วยนะเพราะว่าไอ้ต้ามัน ไอ้ต้ามันสามารถได้ไปแยกดันได้พี่บวงต้องแบบว่าเล่นเลนที่มัน safe safe แบบน้อยมีเลนน้อย คนบอกชิวๆเลยอุ้ยแล้ว hook เมื่อกี้เหมือน hook ได้นะ hook เวลโก้ได้แต่เวลโก้มี ulti จากเนี่ยเคลพี่บวงมาแล้วกับวิสรี่เกวนช็อตนี้ งานเข้าแล้วว่ะ งานเข้าแล้วไอ้บ้าห้าวิโอ้ยจะหนีทางไหนแล้วไอ้ไหนลูกตัดใจ hook มาแต่ว่ามันมีกันน้อยเหลือเกินแพทก็ไม่รู้จะเดินมาทันเปล่าแพทก็เดินมาอยู่นะไอ้บ้าห้าวิกด ulti มาแล้วตีไปที่พี่บวงแบดบวงตายไม่มี ulti แล้วตีโอ้กลายมาว่าดีเฉยเลยนะ เวอร์โก้จะพยายามเอาที่โอ้โหไทเดเมียไททินเดมออกแต่โดนยิงเหมือนกันนะจินยิงตายแตกไปครับดีอยู่ ไอ้ตั้งก็คือตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นตอนแรกเหมือนมันจะเล่นเป็นสายเวทป่าวะหรือ หรืออะไรไม่รู้อะตอนแรกพี่เห็นเหมือนมันซื้อมัน เหมือนมันซื้อกระทาสายเวทมาแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายตีแล้วอะ แล้วมอร์เดไคเซอร์เจอไอ้ต้าแบบนี้ไอ้ต้าต้องเดินขึ้นบนครับ ต้าโดนดูดไหมไม่โดน โอ้แต่ว่าสตอมไม่โดนแล้วขับรถตำรวจนะพยายามจะเดินหนีตำรวจโดนจับกุมครับโดยผู้ร้าย จะไปไหนครับต้าแพตตี้เดินหนักหน้าแล้วปล่อยเลยนะแบดบอยเอ้าหรือจะไม่เอาเราด้านล่างแทนครับพี่บ่วงอยู่นี่ร้านตีโดนพี่บ่วงเต็มๆมันดูดโอ้โหแฟดออกพอดีพี่บ่วง สวยอยู่ โอ้โหแล้วจะเอาต่อแบดบอยเดี๋ยวเขาอยู่กันเยอะเอาจินอยู่แบบนี้เอางานเข้าแล้วจะดูดใครเข้าไปไหมพี่บ่วงจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเรียบร้อย โมดิไคเซอร์ช็อตนี้แบกจัดเลยแล้วไอ้ไนท์ครับเข้ามาช่วยต่อ แล้วนี่ไปเอาบารอนนะ จานตีใส่ใครดีครับตอนนี้อันตีกับไอ้ต้าหรือเปล่าไอ้ต้าโดนอยู่ไอ้ต้าผูจะแฟดหนีก็ไม่รอดโหงานเข้าแล้วบอดี้ไคเซอร์มันแบกจัดเลยแล้วบอดี้ไคเซอร์ไม่สนอะไรแล้วตอนนี้จะตายไหมเนี่ยแล้วตายแล้วอีกทีเดียวช่วยด้วยเอาโดนตึงไอ้ไนท์จัดการให้โอ้โห สองคนสู้กับสามคนแล้วมาเติมแล้วครับตอนนี้เกวน เก็บคิวไปได้อีกไม่มีใครตายเลยครับตอนนี้พี่บ่วงแย่แล้วครับทีม ทีมน้องบ่วงครับเจอน้องเจแปนเข้าไปช็อตนี้งานเข้าแล้วมีบารอนอย่างนี้ตีป้อม แตก น้องเจแปนครับทำได้ดีเกินคาด ไอต้าพยายามเต็มที่แล้วแต่ไอต้าโดนดูดเข้าไปใน ulti มอร์เดไคเซอร์แล้วตายตลอดแล้วไอ้บ้าห้าวิสวนแล้วพี่บวกแบบนี้ ulti ก็ไม่สนหรือเปล่า ulti ก็ไม่สน ulti ก็ไม่สนนี่ไงเรียบร้อยไอ้บ้าห้าวิตีต่ออีกไอ้ต้าแตกไอ้ต้ามาเพิ่งมาได้แท้ต้าตายไหมโอ้โหฆ่าไม่ได้ด้วยแล้วยิงมาที่พยายามจะบล็อกบล็อกให้อยู่บล็อกหนึ่งไม่ไหวแล้วกูบอก ไอ้เหี้ย
ผมว่าต้าทำได้ตามคาดมากกว่านะ
บริบริการบริการบริการจะบล็อกบล็อกไปสองลูกไม่อยากบล็อกแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยแล้วพวกนี้มันตรงนี้มันจุดสำคัญเลยนะ ไอ้เหี้ยวิญญาณป้อมเนี่ยโคตรเหี้ยเลยคือกูขับรถชนประจำเลยไซออนเนี่ย เมื่อกี้นายก็ฮุกไปไม่ไม่ได้เพราะมันติดติดวิญญาณป้อม ดูจะเสียเปรียบหนักมากตอนนี้ครับทีมของแบดบวงแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นเคลนะ comeback ได้ทุกเมื่อ ขอเพียงเลเวลสิบหก ดูว่าเคลจะ แบกได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ปัญหาที่สำคัญคือไอต้าต้องต้องเล่นเป็นสายแทงแล้วล่ะ ไอต้าต้องต้องซื้อ Quicksilver อะไรเงี้ยสายแทงแล้ว มาเริ่มมันตรงกลางนะตรงนี้ช็อตนี้ โอ้ไม่สนเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god พี่บวงโดนอยู่ข้างในแล้วพี่บวงแตกเลย warp ลงมา งานเข้าแล้วมอร์เดไคเซอร์มันเกิดจัดแล้วสี่คนนี่พยายามจะโอ้โหแล้วมาช่วยเฉยๆแล้วอาร์เธอร์ ช่วยไม่ได้นะถอยก่อน แต่วันนี้ก็ได้มังกรฟรีไปหนึ่งตัวดูดเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเพื่อนมาแล้วนะแพตตี้มาช่วยฮะเบอร์โก้ไม่รอด แล้วก็น่าจะไม่รอดหนึ่งตัว สามศพ ยังมี buff ของบารอนอยู่เลยอะ เอาบนนะดูเชียร์ชิวๆแล้วตอนนี้ทำอะไรก็ได้ทีมของน้องเจแปน ทางนี้แพ้ได้เหี้ย ตัดได้ขาดเลยใช้ช้อนรวมเปิดตีมายิง ยิงไปที่ไอ้บ้าห้าวิ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบังได้หน่อย ไอ้นายนี่ไอ้นายนี่แบบเดียวกับพี่ได้เลยมึงบอกไอ้เหี้ยมึงน่าจะแทงได้ไหม คือมึงเหมือนมึงจะแทงอะแต่พออยู่มึงก็หักขวาออกอะแล้วนะมันหนีไม่ทันแตก เดี๋ยวฮุกนะฮุกไม่โดนใครอะ จะไหวหรือเปล่าสามคนช็อตนี้อู้แต่ฆ่าได้อีกแล้วเกวนไอ้แตกไปครับไอ้บ้าห้าวิครับมีเหลือแพตตี้อยู่นะแพตตี้ต้องระวังนิดนึงครับพี่บ่วงเล็งไปที่แพตตี้ก่อนครับแพตตี้กำลังจะโดนไอ้ต้าเข้ามาแล้วไอ้ต้าขอหน่อยช็อตนี้ต้าอย่างโชว์ แต่ว่าคนเดียวจะไหวได้ยังไงตรงนี้เกวนไม่น่ารอดโอ้โห shutdown ได้เงินมาเยอะมากครับเมื่อกี้ ลุงบ่วง โอ้โหตอนนี้จินเมืองเงินหมื่นสองหกร้อยแล้วนะ เอาจริงก็ยังมีโอกาสพลิกอยู่นะครับไอ้ต้าโชว์มาหนึ่งช็อตแล้วเมื่อกี้ แต่คนนี้นะครับคนนี้มันอยู่ที่คนนี้ คือแบดบอย เงินหนึ่งของเกมอ่ะเออ ตามมาด้วยจินนะเงินสอง เงินหนึ่งจะถ้าเกิดตายนะถ้าเกิดแบดบอยตายช็อตนี้บอกเลยว่าแย่ จะตายได้หรือเปล่าครับถ้าลุมได้อยู่นะ ถ้าลุมได้อยู่แปลว่าอะไรแปลว่ามาทีละคน แปลว่าจะมาทีละคนแล้วมาแล้วสู้พยายามสู้แล้วดูพี่บวงเข้ามาแล้วพี่บวงกำลังโดนหนึ่งหนึ่งอยู่ตึ๊ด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  เอางานเข้าแล้วครับช็อตนี้พี่บวงกด อ้าวจินได้ค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว น้องเจแปน กำลังจะโดนแล้ว แล้วแบดบวง ขาดอีกเพียง สองเลเวล จะกลายเป็นเคลที่ตีไกลขึ้นใช่ไหมมันจะตีไกลขึ้นใช่ไหม เอ่อ เชี่ยกดดูไม่ได้เมื่อกี้ มันต้องดูจากท่าไหนวะพี่จำไม่ได้วะ อ๋อเนี่ยขั้นที่หกเอ่อโจมตีระยะเป็นหกร้อยยี่สิบห้า เออ จุติแบบถาวร เคลต้องการเวลสิบหก แต่ไม่มีที่เก็บเวลเลย แต่ยัง control objective ได้ง่ายอะ ชิวๆ ฝั่งของน้องเจแปน ไม่มีปัญหา อ่า inhibitor respawn แต่ว่าช็อตนี้บารอนนะ จะเอาเปล่า ไม่น่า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  force fight แล้วว่ะ โลโก้ต้องหนีคุณน่าจะไม่รอดแล้วว่ะคือถ้าได้บารอนช็อตนี้มันมันโอกาสจะกลับพลิกแม่งยากแล้วอะ แล้ว hook มาไม่โดน ยังไงดี ไม่ไหว อุ้ย จะได้เปล่า โอ้โหแล้วปั่นแบบเฮลิคอปเตอร์โคตรน่าเกลียดเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เนี่ย โอ้โหหนีไปได้ด้วยไอ้ต้าต้อง warp หนีผมต้องสู้ช็อตท้ายละช็อตท้ายละ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
มันกินน้ำน้ำกัน
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วตรงนี้ข้างหลังเข้าไปอยู่แต่เวอร์โก้น่าจะไม่รอดโอ้ย มอร์เดไคเซอร์ตายไปก่อนเอ้ามอร์เดไคเซอร์ตายไปก่อนว่ะพี่โบงเลยจะแบกอยู่พี่โบงว่าขาดอีกเวลเดียว แต่ว่าข้างหลังนี้ก็เฟรสตายไปแล้วยิงยิงสวนจินยิงเข้าไอ้ตุ่มยิงยิงยิงไม่โดนใครเลยไอ้ตาเขาไปสู้แล้วไอ้ตาเอ้ยเหลือจินคนเดียวก็น่าจะอะไรผู้ชม น้ำกันเย็นกันน้ำกันเย็น กันกันเย็นไงในตู้ ตู้เต่าบิน
ไอต้ามันสปอยพี่
โอ้โห แล้วก็น่าจะอะไรคุณผู้ชมช็อตนี้ก็หยับหยาบกันไปฮัสกี้ มาเติมด้วยไอ้บ้าห้าวิกลับมาอีกรอบแล้วก็เรียบร้อยครับผมเดินเข้าไปให้เลเซอร์ที่บ่อยิงกันเลยทีเดียวจบไปแล้วน้องเจแปนชนะเนี่ยครับผม ยินดีด้วยกับคนที่ลงไปทั้งหมดหนึ่งล้านสามแสนโอ้โหแม่งห้าสิบเก้าหรือห้าสิบเอ็ดว่ะเอาเรื่องว่ะ ยินดีด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่ารับเงินรางวัลที่ช่องห้าได้เลยครับ
ขอบคุณมาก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  ครับผม
<laughs>
อ่าต้องถามว่าราคาเท่าไหร่ดีกว่าครับที่ได้ของเราครั้งนี้
แปดแสนล้านเหรียญดอลลาร์
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูขับรถไปพหลโยธินตอนนี้เลยเดี๋ยวกูขับรถไปพหลโยธินตอนนี้เลย
กิฟดูโอเปล่า
มามาไม่มา
เป็นแพทกับไดแล้วพี่กิฟเผื่อเจอห้อง
มามา
เอ่อก็เป็นก็เป็นก็เป็นล่างซับบนกลางก็น่าจะก็น่าจะ
ห้องเดียวกัน
มาละ
มามามา
เรากดพร้อมเลย เป็นไงบ้างครับ คุณทากะ
ต้องบอกเลยว่า
แอล แอล
ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้
อากาศแอล
ใครใช้ skill อะไรคือพี่ไม่รู้เรื่อง